ลูกเต๋าเราสู้ๆนะ
ครับผม
สู้ก็เข้าประจำที่ได้เลยไป
ครับผ ม
หนูมานี่ หนูมานี่
หนูอยู่ข้างหลัง เราเริ่มกันเลยนะครับรูปเด็ด7วิของคุณพร้อมทำให้ได้ชนะไปเริ่ม
ท่ารำท่ารำ
พูดได้พูดได้
เป็นลิเก
คณะลิเกฟาวไปแล้ว
ตั๊กบริบูรณ์ชอบไปไหน
ไปไหน
ตั๊กบริบูรณ์ชอบเที่ยวอะไร
บาร์นวด
ฟาวครับอาบอบนวดต้องบอกชื่อสถานที่ตัวอย่าง
ออกกำลังกาย
วิ่งกีฬา
ไม่ใช่ไปยิงปืน
เขาชนไก่
ค่ายทหารครับ
อละนอ
หมอลำลูกทุ่ง
หมอลำถูกต้อง
มองในช่อง
เฮีย
การละเล่นการละเล่น
เด็กเล่น
การละเล่นเด็กเล่น
การละเล่นการละเล่นได้การละเล่นไทย
โอ้โห เนี่ยแบบเนี่ยผมเนี่ยเขาเรียกอะไร
ลายสักลายสัก
สักอะไรสักอะไร
ลายสักอะไร
ลายไทย สักไทย
ไทยบ้านยายนี่
ลายสักยันต์
ลายสักยันต์
ทิศน้อย
พระ
อวตารคืออะไรเขาเรียกอะไร
หนังก็เรื่องอะไรหนังก็เรื่องอะไร
ภาพยนตร์
ยนต์อะไรยนต์ไม่ใช่ฝรั่ง
ภาพยนตร์ไทย
ภาพยนตร์ไทยได้
แบบเนี่ยที่เล่นน่ะอยู่เนี่ย
ฟุตบอล
ฟุตบอล
ทีมฟุตบอลการกีฬา
เป็นยาวิเศษอะไร
กีฬามีกีฬาอะไรฮะ
ฟุตบอลฟุตบอล
กีฬาในร่มครับ
กีฬาในโลก
หัวไหล่ตูด1 ถึง 10เขาเรียกอะไร
พวกเป็นอะไร
มุกตลกครับมุกตลก
เนี่ยที่ห้อยเนี่ยเป็นอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยเวลาไป
สร้อยคอกำไล
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นอะไรของอะไร
อ c เซสซอรี่อัญมณี
ของวัตถุมงคล
วัตถุมงคล
ทหารตำรวจเขาเรียกอะไรบ๊ายบาย
รัฐบาล
คนอะไรเขาเรียกคน
อาชีพในเครื่องแบบครับ
เอาซิ
ไม่เล่นแล้ว โอ้ยเป็นอีสุอีใส
โลก
โรคอะไรโรคอะไร
โรคติดต่อ
โรคติดต่อได้
กินเข้าไปเขาเรียกอะไร
อาหาร
ภาคอะไรภาคที่อยู่
อาหารอีสาน
ตัวอย่างเอาตัวอย่างส้มตำ
ภาคอะไรภาคอะไร
อีสาน
ส้มตำซุปหน่อไม้มันต้องพูดอย่างนั้น
ส้มตำ
เอาใหม่
อันนี้อะไรแหว่
ผี
ผี
นางตานีนางตานี
ไม่ใช่ฝรั่งอ่ะผีใน
ผีไทย
ผีไทยได้
เป็นอะไรเป็นอะไร
คนแก่คนแก่คนแก่
หมดเวลา
แก่
โอ้ยนะ
โอ้โห แบบ โอ้โหเนี่ยมาช่วยมันแท้ๆ
เอาอยากจะช่วยเอามานี่มานี่ลูกเต๋า
คนแก่ ไม่ต้องมายุ่งเลย อุตส่าห์ใบ้เห็นชัดๆแล้ว
แม่ก็ต้องบอกว่าเออลุงมีอาชีพอะไร ยังไปชี้อย่างนี้ก็งอกเต็มหัวคนแก่พี่เด็กก็ตอบ
ก็บอกว่าเป็นอะไร
เดี๋ยวเขาก็บอกเป็นเบาหวานความดัน
บอกเป็นเบาหวานความดัน
ตีไม่ตอบเบาหวานความดัน
ทีมของคุณทำได้ดีแต่ก็มีอุปสรรคบ้างที่หาไม่เจอว่าหมวดหมู่อะไรหลายๆอัน
ดีเหรอฮะ
ยาก
อุ้ย
ต้องได้
แล้วได้ไปเท่าไหร่เมื่อกี้
10 ชนะนะ
นับไม่ทันเลยเมื่อกี้
ครูเดี๋ยวขอโทษอยู่ฝั่งนี้แล้ว
อยู่ฝั่งนี้แล้วนะ
อยู่ฝั่งนี้แล้วอยู่ฝั่งนี้แล้ว
ตอนนี้ทีมคุณเหลือแค่3คนแล้วนะ
นี่พอแพ้เขาหน่อยแพ้เขาหน่อยแหมพอโดนคะแนนเขาหน่อย ก็อยู่ฝั่งนี้
ทีมนี้เหลืออยู่2คนแล้วนะเหลืออยู่2คนแล้วต้องได้10ถึงจะชนะและทีมของคุณลูกเต๋าได้ไปทั้งหมด
15
15ได้ไป5ครับผม5 5 25บวกไก่13แพ้ไป68ต่อ90ไปนานเข้ารอบแจ็คพอต